ผมฆ่าได้แล้วโอเคมา เฮ้ยผมยศเต็มแล้วท่านผู้ชมดูดิเฮ้ยผมยศสูงสุดแล้ว max แล้วเต็มแล้วเป็นกัปตันแล้วตอนนี้ เฮ้ยเครื่องบินนี่เป็นสีดำท่านผู้ชม ความเร็วมันจะเร็วหรือเปล่า75 นัดลั่นเร็วแล้วเกินกระสุนนี่แล้วก็มีป้อมปราการกันด้วยโอเคอะไรประมาณนั้นแล้วมันเพิ่ม damage ด้วยนะถ้าใครยศ SMA นะอัปเกรดดูดิS Shop ร้านเติม Robux ราคาเยี่ยมเปี่ยมคุณภาพเติมเข้าไวมากมีบริการกด game pass ทุก map มีกล่องสุ่มด้วยเริ่มต้นที่10 บาทเท่านั้นเองของดีๆรอท่านอยู่สนใจติดต่อเพจ Facebook หรือเว็บไซต์ได้เลยลิงก์อยู่ใต้คลิป สวัสดีครับผมวันนี้ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้ในเกม Roblox โหมด Military Tycoon นะครับผมวันนี้ผมจะยศกัปตันแล้วเว้ยยศกัปตันคือยศสูงสุดในเกมนี้นะครับผมนะ ก่อนอื่นเดี๋ยวก่อนจะมาอธิบายเรื่องไอเทมว่าผมอัปเกรดอะไรไปบ้างเดี๋ยวก็ ไปฆ่าคนกันก่อนให้มันเต็มเป็นยศกัปตันก่อนนะเรื่องของเอาไว้ทีหลังเว้ยโอเคมา ไปฆ่าคนก่อนนะครับผมหิวกระหายเหลือเกิน เข้ามาใครยึดแท่นน้ำมันเลยวะเนี่ยใจเย็นๆเดี๋ยวคนอยู่ไหนผมจะไปฆ่าคนนะครับผมเอาเปอร์นะให้มันเต็ม 100% เป็นยศกัปตันนะครับผมนะ ของที่อยู่ชั้นใต้ดินผมอัปเกรดทุกอย่างแล้วนะครับผมนะก็ใช้เงินไม่เยอะหรอกแต่ผมจำไม่ได้ <laughs> เนี่ยอย่างเช่น warplane คันนี้ก็อัปเกรดนะครับผมก็ลงคลิปไปแล้วนะกับการรีวิวนะ อัปเกรดเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็น6 bomb 6อันเอ้ยผมฆ่าได้แล้วโอเคมา เฮ้ยผมยศเต็มแล้วท่านผู้ชมดูดิเฮ้ยผมยศสูงสุดแล้ว max แล้วเต็มแล้วเป็นกัปตันแล้วตอนนี้ เฮ้ยเดี๋ยวเรากลับไปฐานทัพเราเลยดีกว่าเฮ้ยอะไรมันจะเร็วขนาดนั้นวะ ยังไม่ได้พูดอะไรเลย <laughs> นั่นแหละนะผมอัปเกรดอยู่ชั้นใต้ดินนะ แล้วฐานทัพผมอยู่ไหนเนี่ย โอ้ผมอยู่อเมริกาเนี่ยมาลืม มายศกัปตันแล้วมันมีอะไรที่อัปเกรดบ้างแล้วหลายคนสงสัยว่ายศมันหาได้ยังไงยศก็มีจาก การไปทำสงครามอะไรไปยิงคนอะไรประมาณนั้นแล้วก็ ยึดแท่นน้ำมันยึดเกาะกลางอะไรต่างๆนะครับผมนะนี่นะครับผมถ้าใครจะมาอัปเกรดยานพาหนะนะครับผมก็มาอัพตรงนี้นะก็กดอัพไปถ้าใครมีรถอะไร แต่ถ้ายศถึงนะมันต้อง ลำดับยศดิถ้าอันไหนอัพไม่ได้แสดงว่ายศไม่ถึงนะครับผมอันนี้ผมก็เคยบอกไปแล้วเนี่ยอันนี้ผมอัปเกรดทุกอย่างแล้วนะแม้กระทั่งของที่ผมไม่มีผมก็อัพไม่รู้อัพทำไม <laughs> เนี่ยอย่างเช่นอันนี้ผมไม่มีผมก็อัพเนี่ย ยังไม่อัพดีกว่าอัพไปเหอะเนี่ยดูดิเครื่องบินเติมเอานะอันเนี้ยนะ แต่อันนี้ผมไม่รู้อะไรบางอันรูปมันไม่ขึ้นเว้ยน่าจะเน็ตช้าหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูของทุกอย่างกันว่า สิ่งที่อัปเกรดไปแล้วมันมีอะไรหน้าตาเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับผมอันนี้ผมก็อัปเกรดไปแล้ว ผมว่าจะมาอัปเกรดทีละอันเดี๋ยวก็กลัว มันดูแล้วมันจะนานไปนะ anti-tank มันได้อัพมันมีอัปเกรดไหมวะผมไม่ทราบเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมมานั่งดูกันเลยมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม anti-tank น่าจะไม่มีอะไรอัปเกรดนะเดี๋ยวผมมาดูนี่ก่อน เฮ้ยเครื่องบินนี่เป็นสีดำท่านผู้ชม ความเร็วมันจะเร็วหรือเปล่า ความเร็วไม่รู้ว่าเร็วขึ้นหรือเปล่านะอู้เป็น 99 กิโลเมตรต่อชั่วโมงน่าจะเร็วขึ้นนะผมก็จำไม่ได้ ให้มันเป็นสีดำเฉยเลยอ่ะ อิดเคจอดทิ้งมึงมันใส่โอเคแล้วก็มาดูคันต่อไปนะครับผมเครื่องบิน ลำที่2นะครับผม Spitfire อิดเคเครื่องบินฉลามของเรา อันนี้มันจะน่าจะเพิ่มความจุกระสุนนะครับผมนะ เท่าที่ผมจำได้นะ เนี่ยแล้วก็เพิ่มกระสุนด้านหน้าแล้วก็เพิ่ม damage อะไรนะ damage bomb ที่มันปล่อยวะ มันปล่อย damage bomb ได้ป่ะกด F คันนี้น่าจะปล่อยไม่ได้หรือเปล่าวะ น่าจะยิงได้แต่ปืน หน้าเครื่องบินอะไรประมาณนั้นนะโอ้โหยศ SMA นะอันเนี้ยนะ โอเคจะผมเอามารีวิวให้ดูให้รวดเดียวเลยไงว่ามีอะไรหน้าตาเปลี่ยนแปลงบ้างอันนี้อะไร อิดแค่นี้เป็นเครื่องบินสีเขียววะท่านผู้ชม มันจะเร็วหรือเปล่า วิ่งได้99นะเออว่ะน่าสนดีสีเขียวๆมันเปลี่ยนสีใหม่เว้ยเคโคตรเท่เลย มาอัพกันได้นะ โอเคอุ้ยระเบิด <laughs> อันสุดท้าย Drive Bomber นะครับผมอันนี้ก็อัปเกรดเหมือนกันอันนี้อัปเกรด damage มี damage bomb นะครับผมแล้วก็ความเร็วเป็น114กิโลเมตรต่อชั่วโมงโอ้โหเป็นเครื่องบินที่ เร็วมากเลย เปรียบเทียบกับ B17 อันไหนเร็วกว่ากันวะไม่รู้เหมือนกันแล้วก็ damage bomb นะประมาณนั้น เย็ดเคโคตรเฟี้ยวเลย114กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ไม่ใช่ช้าๆเลยนะเว้ย มันเร็วมากเลยนะท่านผู้ชม โอ้ เดี๋ยวไปดูของอย่างอื่นบ้างโอเคมาดิ อันนี้เราดู warplane ไปแล้ว anti-tank เราก็ดูไปแล้วโอเค นะครับผมก็พยายามเล่นนะครับผมเก็บยศมันไม่ได้ยากอะไรนะ ถ้าใครตั้งใจ ไปยึดนั่นยึดนี่มันก็จะได้เองมีอะไรอัปเกรดไหมอันนี้ก็มีอัปเกรดไหมรถจิ๊บ อันนี้ ดูก่อน มันยังอืดมันเดิมไปว่ารถคันนี้เป็นรถที่ช้าช้าดูดีกว่ามันจะออกตัวได้ รถคันนี้น่าจะไม่มีอะไร โอ้โห มันเอามาวิ่งเฉยๆนะมันโคตรช้าเลย มีอะไรอีกที่อัปเกรดไว้ คันนี้แหละคันนี้มีปืนด้านบนนะผู้ชม คล้ายๆกับรถ APC คันนั้นนะ เนี่ยคันนี้จะอัปเกรดมีปืนยิงด้านบนเว้ย75 นัดลั่นเร็วแล้วเกินกระสุนนี่แล้วก็มีป้อมปราการกันด้วยโอเคอะไรประมาณนั้น ก็ไม่มีอะไรมากนะคันนี้นะ โอเคเรามาดูคันต่อไปกันอันนี้ผมก็ได้ลงคลิปไปแล้วนะเนี่ย APC เนี่ยน่าจะไม่ต้องรีวิวอะไรมากมั้งมันก็มีปืนบอมด้านบนอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยแล้วก็นั่งได้หลายคนเลยในรถเป็นรถที่ถึกอยู่นะ แต่จะว่าโคตรถึกผมก็โม้ไปในคลิปนั้นแหละแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันถึกอะไรเลย มีกระสุน100 นัดนะครับผมปืนลั่นเร็วมากนะครับผมก็ลักษณะก็จะประมาณนี้มีโครงเหล็กอะไรให้มันดูแข็งกล้ากว่าเดิมนะ ประมาณนั้นอันนี้มีได้อัปเกรดไปวะ รถถังนี่น่าจะ เดิมๆนะรถถังกิจกรรมนานแล้วน่าจะไม่ได้อัปเกรดอะไร แล้วก็มีอะไรอีกพวกรถ ATV K ATV ก็เป็นสีดำว่ะเร็วขึ้นกว่าเดิมด้วยหรือเปล่า อุ้ยเป็นวิ่งได้เป็นร้อยเลยนะท่านผู้ชม แต่ก่อนมันวิ่งได้เท่าไหร่เอง 70-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือเปล่าผมไม่มั่นใจ เฮ้ย เคแล้วก็มาดูคันอื่นดีกว่า คันนี้ล่ะอันนี้น่าจะไม่ได้อัปเกรดอะไรหรือเปล่าอุ้ยแต่อัปเกรดความเร็วดิ เร็วกว่าเดิมมันเร็วกว่าเดิมดูดิ ใช่ไหม นี่มีดงมี drift ด้วยเอาไปขับในหิมะนะ ประมาณนี้อีเค ตื่นเต้นวะแล้วก็อันนี้ ATV เราดูไปแล้วเนาะอันนี้ล่ะ เฮ้ยรถคันนี้ก็กลายเป็นสีดำว่ะแล้วก็เร็วขึ้นด้วยโหอำนาจยศเยอะ อำนาจมืด ไม่มืดได้ไงล่ะสีดำทั้งคันขนาดเนี้ย <laughs> มุกอะไรวะ แล้วก็คันนี้นะครับผมคันนี้อัพเปล่า อันนี้รถบรรทุกนะ อันนี้เร็วขึ้นปะวะ นี่ โอ้สุดยอด แต่ก็ไม่เร็วเท่าไหร่วะทีเด็ดอันเนี้ยมันเพิ่ม damage ด้วยนะเว้ยคันเนี้ยใครมีเนี่ยมันคล้ายๆ missile track คันนั้นเลยนะเว้ย เนี่ย แต่กระสุนน่าจะเท่าเดิมหรือเปล่า กระสุนหลังรถ10 นัดนะ เนี่ย มันจะยิงได้แบบต่อเนื่องเลยนะท่านผู้ชม ปิ้วปิ้วปิ้วดูดิยิงได้แบบต่อเนื่องเลยทั้ง10 นัดนะแล้วมันเพิ่ม damage ด้วยนะถ้าใครยศ SMA นะอัปเกรดดูดิ แต่รถมันจะไม่ค่อยถึกไม่ค่อยถึกเท่าไหร่ แล้วความเร็วเหรอความเร็วก็ ไม่เท่าไหร่นี่หว่า50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะไรประมาณนั้น แล้วเรามาดูส่วนของเครื่องบินบ้างนะครับผมนะเครื่องบินอันนี้อัปเกรดปะ อันนี้น่าจะไม่ได้มีอัปเกรดอะไรนะ ประมาณนั้น ก็บินเฉยๆไม่ได้มีอัปเกรดอะไร มีอะไรอีกวะที่อัปเกรดอันนี้ไม่ได้อัปเกรดอะไรหรือเปล่า ผมรู้สึกว่าไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง ช่างมัน ประมาณนี้ พวกเครื่องบินน่าจะไม่ได้มีอะไรอัปเกรดนะท่านผู้ชมนะ แล้วใครมายิงระเบิดอะไรเนี่ย มาเดี๋ยวผมไปเอาเซตดำน้ำมารีวิวแต่ละคันเลยแล้วกันว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ไอเรือคันนี้มันขึ้นยังไงวะใครขึ้นเรือได้ เฮ้ยท่านผู้ชมผมขึ้นได้แล้ว <laughs> มาเรามาดูว่าเรือนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า นี่คนบังคับกระสุนบังคับทิปปะเนี่ย <laughs> นั่งอยู่ในแต่ก็สามารถยิงได้หรือเปล่า อุ้ยแรงนะนี่ดูดิ โอ้ยแบบยิงลั่นบ้านเลยเดียวลั่นกองทัพเลยแล้วมันนั่งตรงไหนวะเรือเนี่ย นี่ไงนั่งตรงเนี้ย แล้วเราก็สามารถบังคับกระสุนหน้าได้นะครับผมถ้าใครมีเพื่อนก็เอาเพื่อนบังคับปืนอันที่สองได้นะประมาณนั้น แต่มันยิงความเร็วความแรงมหาศาลเลยนะท่านผู้ชม แต่มัน เดี๋ยวเราดูมันยิงก้อนหินเลยนะไม่รู้มันใส่กระสุนยังไงไป ดูดิเสียงบุ๊บบุ๊บเลยแบบ สุดยอดประมาณนี้ รีวิวแค่นี้แหละ <laughs> ลำนี้โอเคเราไปดูอันใหม่กันนะ อันใหม่เอาเรือดำน้ำ นี่เรือดำน้ำเรามาดูเรือดำน้ำดีกว่าว่าเป็นยังไง เรือดำน้ำเกมนี้มันติ๊งต้องยังไงไม่รู้ผมว่า <laughs> ผมชอบมากแขนโผล่ออกมาน้ำไม่เข้าเรือได้ไงวะ จะมีเรือดำน้ำอีกอันหนึ่งนะเว้ยมันเขาเรียกว่าอะไรนะมันจะเป็นเรือดำน้ำที่แบบเขาเรียกว่าอะไรแบบมีอาวุธหรือเปล่านี่ผมไม่ทราบเหมือนกันนี่ของเติมเอาอันเนี้ย ไม่ทราบนะ เดี๋ยวเราเอาเรือดำน้ำไปแล้วเราเอาอันนี้ดีกว่าเอาสปีดโบ๊ทดีกว่านี่สปีดโบ๊ทมีอะไรเปลี่ยนแปลงเปล่า มีอะไรเปลี่ยนแปลงเปล่าน่าจะความเร็วหรือเปล่าเป็นความเร็ว 80-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะไรประมาณนั้นสปีดโบ๊ทนะ เอาไว้ขี่หลบภัยลี้ภัยอะไรประมาณนั้นน่าจะพลิ้วน่าดูเลย อู้ของยศ SMA ยศกัปตันนี่มันช่างเร่าร้อนเหลือเกินนี่เราก็เรืออันเนี้ย ปืนเรือนะท่านผู้ชมนะไม่รู้ว่าปืนมันอัปเกรดอะไรหรือเปล่า ที่ผมอัพมาไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวไปดูความเร็วที่มันเร็วสักแค่ไหนเชียว อย่าจมดีเรือเฮ้ย เวรกรรม โหขี่เรือแบบพลิกคว่ำเลยนะ มาท่านผู้ชม นี่ ให้มันเร็วอยู่นะเว้ย เมื่อกี้เรือพลิกขี่ไหมขี่ไหม ถ้าใครเอาเพื่อนมาเนี่ยก็เอาเพื่อนไว้หน้าเรือน่าจะยิงสบายน่าดูนะปืนมันหันได้360องศาเลยนะ เนี่ยคนน่าจะรู้ละ โอ้อำนาจยศกัปตันอันนี้น่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าสำหรับอัปเกรดขึ้นมาประมาณนั้น แล้วก็มีอะไรอีกวะ อันนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมอัปเกรดเวอร์ชันอัปเกรดอันนี้น่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเหมือนกันหรือเปล่า ผมไม่ทราบว่ะ ถ้าใครจะขึ้นอันเนี้ยต้องดำลงก่อนนะเว้ย น่าจะความเร็วเพิ่มขึ้นนิดหน่อยหรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็ดูอันนี้ล่ะ นี่ Destroyer นะครับผมนะ อันนี้มันมีอัปเกรดอะไรปะวะ ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวมาดูปืนหน้าเรือมันก่อน ปืนหน้าเรือมันน่าจะคนขับบังคับ เนี่ย มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมเรือเนี่ย แต่ปืนมันโคตรแรงแต่มันไม่มีกระสุนว่าแม็กมันเท่าไหร่นะมันน่าจะนัดเดียวเลยพวกเนี้ย ไหนผมลองยิงเครื่องบินคันนี้ที่ใครว่ามันเก่ามาเข้าบ้านผมเนี่ย เอ็งเป็นใครเนี่ยเฮ้ยเอ็งมาบุกบ้านกัปตันได้ไงเนี่ยเฮ้ยเอ็งเป็นใครวะ เอ็งเป็นใคร แตกไปดิ เฮ้ยบริการกูไม่ทำงานเลยวะเฮ้ย ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับยศกัปตันนะครับผมท่านผู้ชมสิ่งที่ผมบอกไปเมื่อกี้ผมอัปเกรดแล้วนะครับผมไปอัปเกรดอยู่คอมด้านล่างนะครับผมที่ผมพูดไว้ต้นคลิปอะไรประมาณนั้น ไปอัปเกรดกันนะครับผมนะโอเคนะครับผมสำหรับยศกัปตันวันนี้ก็ขอจบคลิปไปด้วยดีนะครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม มารีบเก็บเวลให้ยศเยอะๆนะน้องๆมันจะได้ไปสู้ใครแบบโหดๆแบบเต็มที่นะครับผมนะ เดี๋ยวผมขอฆ่าไอ้ที่บุกบ้านผมก่อนนี้มันอยู่ไหนวะ